Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over.
เธอต้องอยู่ให้ห่างจากถนนไว้นะไม่งั้นนะพวกองค์กรหาตัวพวกเราเจอแน่ ฉันพาเธอมาที่นี่เพื่อที่จะมาซ่อนเนี่ยที่ที่ปลอดภัยที่สุดแล้วล่ะ
หนูอยากไปกับคุณ
เธอควรซ่อนนะ
โอ้ ใช่คุณหรือเปล่าที่โทรมา
ใช่ครับ
โอ้ เธอต้องเป็นอลิซาเบธแน่ๆ เข้ามาข้างในสิแม่หนูน้อย
ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยเหลือ รับนี่ไป
เราจะดูแลเธออย่างดีเลยเจ้าลูกชาย
เดน่าบอกว่าเธอต้องเก็บสร้อยเส้นนั้นไว้นะห้ามทำหาย
คุณจะกลับมาหาหนูหรือเปล่า
ฉันจะคอยดูก่อนนะ ห้องว่างให้เช่า 37.50 เหรียญต่อคืนห้ามจัดงานปาร์ตี้ ฮัลโหล berdie คิดถึงฉันไหม โอ้ใช่แล้ว ฉันคิดถึงนายนะใช่ฉันละชอบจริงเลยพวกที่กินบนเรือและขี่รถบนหลังคาอย่างนี้ ฉันน่ะนะมีงานบางอย่างให้นายทำด้วยแหละนะก่อนที่ นายจะหาข้อมูลอะไรจากฉันนะ เอาละฟังให้ดีนะ มีไอ้ผีบ้าคนหนึ่งอะนะ มากล่าวอ้างว่าตัวเองน่ะเป็น King of Chinatown ซึ่ง ผู้คนคนนี้แน่นอนว่าไม่ใช่คนดีหรอก มันก็มัวแต่ประกาศเกียรติคุณไปวันๆน่ะ ตอนที่1 King of Chinatown ราชาแห่ง Chinatown โอเค สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hitman Absolution Part ที่ 2 กับผมเลยแมฮาร์และใครครับ
ก็ไม่รู้สินะ
นะโอเค ก็
เฮ้ยเดี๋ยว
ครับ
อยู่กับผม The Killer B Killer Q Bar Party คันตูอะไรตี้ไวตู้ Q G Q อะ ยูสตูดิโอ
นะครับ
นะจ๊ะ อี
ก็เล่นใน mission 1นะครับผมมีชื่อว่าKing of Chinatown นะครับผมซึ่งกระตุกพอสมควรเลยเนี่ย
มีการกระตุกนิดหน่อย กระตุกนิดหน่อย
กางเกงใครวะเนี่ยเฮ้ย
โดแม่งเลย เดี๋ยวมาใส่เหม็นดีกูชอบ
โอ้ยเฮ้ยเราต้องมาตรวจดูของกัน เมื่อ part ที่แล้วก็ขออภัยเรื่องเสียงเบาด้วยนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปครับไปช่างมันช่างมัน ตอนนี้เราก็มี Silver Baller นะครับผม
ไอ้กลมๆนั่นน่ะไอ้เขียวไอ้กระหล่ำอะเหมือนมันหูเหมือนหัว
ไปขี่เวสป้าเข้าไปได้ไหมเนี่ย
เหมือนหัวของ น้อง47เลย47อ่ะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขอดู silver คู่กัน
ทำไมจ๊ะ
ไม่มีหำ โอเค
มึงก็ส่องหาอะไรเนี่ย
โอเคครับไปใน mission นี้นะครับผมมันคือไอ้ cutscene ตอนแรกที่ท่านเห็นนะก็จะเป็นไอ้berdie นะครับผมมาว่าจ้างเราออก ลุงพัดอะไรเนี่ยกูไม่เห็นมีอะไรเลย
มันผัดกระทะมันจะแดกกระทะเว้ย
โอ้ป้าแม่งปัญญาอ่อน
เนียนดิทำไมมึงไม่เนียนวะมึงต้องเนียนเว้ย
เนียนโอเค เป็นอะไรอะโรงเรียนสอนเต้นนะครับตรงนี้เราไอ้47เขาจะมา ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เข้าไปข้างในกันดีกว่า คนเยอะนะครับตรงนี้ต้องเดินนะครับเราต้องเดินเบียด
มึงต้องแทรกมึงต้องแทรกเว้ยกูล็อก
อ ย่างแรกเราต้องไปหาพี่คิงนะครับผมพี่คิงคือใครพี่คิงคือคนที่อยู่มุมขวาบนเนี่ยเป็นรูปเนี่ย นี่ครับวิธีการหาเขานะฮะก็ไม่ยากเลยนะครับผมนี่ครับเนี่ยไอ้หนวดเนี่ยไอ้หนวดเนี่ยไอ้หนวดเสื้อเขียวเมื่อกี้เนี่ยเอ้ยเอามึงไปไหนเอ้ยเนี่ยครับเนี่ยครับ คนเนี้ยครับ
เอิ่ม
พัดลมเสียงดังมากเลย ไปครับไปหาคิงนะครับผมวิธีการหาพี่คิงนั่นไงนั่นไง
เฮ้ยกูจะซื้อผัก
นั่นครับ
ราคาถูก
นะครับเราก็เจอพี่คิงแล้ว
มึงเข้าไปเลย
คะแนน เราก็จะเพิ่มทันทีนะครับเรา
เฮ้ยหวัดดีหวัดดีหวัดดี
อ้าวพี่หมวย เอ้ย
เดินไป เลยเดินเข้าไปแล้วก็บอกเอ้ยหวัดดีหวัดดีหวัดดี
I have yourself บอกไม่ได้ไม่ได้
ไหนมาไหนมา
ตาม pattern ของมันนะฮะเอ้ยไม่บอกไม่บอกวิธีการฆ่ามันเนี่ยอย่างนี้ก็ได้
โอ้
ตรงไหนวะนี่แถวเนี้ยแถวเนี้ย
มีการค้าคือแดกหัว
เราสามารถมาแอบมันตรงนี้ได้ครับผมก็คือตาม pattern ของมันเนี่ยคือทางออกเรายังอยู่ตรงนี้ซึ่งเห็นข้างบนไหมครับเราสามารถยิงได้นะ เนี่ยครับตรงนั้นคือทีแรกอ่ะพี่คิงเขาจะมาตรงนี้นี่เขาจะมานี่ร้านนี้เลย
เขาจะมาบอก
เขาจะมาหาอะไรกินครับ
จะบอกเฮ้ยเฮ้ย
ทำไม
ลงเอา
กระเพาะปลาเอายาแก้ปวดลดไข้แป้งหนึ่งครับ
เอา หาอะไรวะ
ซึ่งที่จริงนะ pattern นะฮะ
บะหมี่เกี๊ยว
เขา
เอาบะหมี่เกี๊ยวเอาบะหมี่เกี๊ยวมา
จะไปหาอะไรกินตรงนี้ก่อนนะครับแล้ว
เมื่อเขาจะกินบะหมี่เกี๊ยว
ใช่แล้วเขาก็จะมาฉี่ตรงนี้ครับ เนี่ยครับตรงสิงโตน้อยผู้น่ารักเนี่ย เขาจะมาโชว์หำว่ามันจะใหญ่หรือไม่ใหญ่ขนาดไหน
ให้สิงโตดูใช่ป่ะกูใหญ่นะเว้ยกูไม่เล็กนะ
ใช่ แล้ว ทางออกของเราอยู่ตรงนี้ครับทางออก
เป็ด
you must complete your objective to ใช่ นะ ตรงนี้ก็คือห้ามวิ่งนะ พอมันมาตรงนี้แล้วเนี่ย พี่คิงแกจะมาหาอะไรกินตรงนี้
มันไม่ได้มาหาอะไรกินตรงไอ้ตรงนี้อ่ะกองนั่นอ่ะ
ไม่ใช่ครับ
แล้วก็มาฉี่นั่นด้วย
ใช่เหมือนพี่คิงเขาไม่ใช่แมลงสาบนะ
อ้าวกูนึกว่าหมา
โอเค หรือว่าเราจะไปเอาชุดของ พ่อค้ายาอวยของมันก็ได้พ่อค้ายาไออะไรเงี้ย
พ่อค้ายาคุย
พอยา คุยถอกนะผมกระตุกเลยกู คนออนสกายเทียกระตุกเทียงฮะ ไป เราจะหรือว่าเราจะไปหาไอสายของมันก็ได้ขายยาไออยู่
ขายยาคุยขายยาคุย
ครับซึ่งวิธีไปหามันนะครับก็ยังไงอะ
ยังไง
ไม่รู้เหมือนกัน
กูก็ไม่รู้สินะ
ใช่ วันนี้คิวมันมาเที่ยวบ้านผมนะผมลืมบอกไป นี่กูไม่บอกตอนจบคลิปเลยวะ
ถ้ามึงจะบอกนานแบบนี้
บอก
ประเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประเดี๋ยวเดี๋ยวประเดี๋ยว
ประเดี๋ยวประเดี๋ยวประเดี๋ยว
นะประเดี๋ยวเดี๋ยวลงไป
ประเดี๋ยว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 
เอาลงไป
ไปไปไปเอาไป
ไป
กูเปิดใหม่ยังวะ เปิดแล้ว ไปทางไหนวะ
เฮ้ยวันนั้นเรามุงอะไรอะไทยมุงอะนะเอ้ยนี่มันจีนมุง
นี่คือรถพี่คิงแกนะครับจะไปยังคือยังไปไม่ได้แหละง่ายๆถ้าไปได้ก็ไปดิ
เฮ้ย
ครับ
ตำรวจ หัวตำควย
พี่คิง กด control ดูกันนั่นนะครับ กูยิงแม่งเลยไหมกูยิงแม่งเลยไหมไม่เอาครับไม่ได้
เฮ้ยมึงใช้ sniper ส่องก็ได้จำได้เคยเล่นอยู่
sniper อยู่นู้น sniper อยู่แถวไหนวะแถวนู้นนะมั้ง เคยเล่นอยู่หรือเคยดูเขาเล่น
ก็ไม่รู้สินะ
ตรงนี้เรามาแล้วนี่ว่าไอ้เชี่ย
หมายถึงเคยเล่นของชาวบ้านไง
เอาเหรอ ของเขาใช่ไหม
เขาไม่ใช่ของมึงหรอก
อะไรเนี่ยตำรวจนะครับ อยู่แถวไหนวะสายของมันนะกูจำไม่ได้
จำไม่ได้มันก็ไม่ต้องจำ
นี่กูเดินวนรอบไชน่าทาวน์แล้วเนี่ย
เฮ้ยขวาน
เฮ้ยเออวะกูเก็บกัน
เอาไปตีดิ เอาขวานอะไรมันเอาไปตีดิวะ มันต้องเอาไปสับสิใช่ไหมเราต้องเอาไปสับหมู
ใช่
ไปสับหมูมัน
เนี่ยครับเห็นไหมครับตรงนี้ครับ มันจะมีตำรวจอยู่เราต้องรีบเข้าไป
เราต้องรีบเข้าไปตีลี
ไม่ใช่เราก็อย่างนี้
เอาเฮ้ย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 
ทำลายทิ้งเลย
เอาดีดีดี
เอาเฮีย
เอาเหี้ยมึงดึงสายไฟทำไมวะ
นี่ครับ
โอ้อะไรวะ
พอมันมาซ่อมนะเราก็เข้าไปได้เราก็จะไป
แม่งเอ้ยกูกำลังชาร์จแบตโทรศัพท์อยู่
ฆ่า พ่อค้ายาไอซึ่งกูรู้เลยกูจะใช้อะไรดี
มันกำลังชาร์จแบตอยู่คุณไปทำงั้นทำไมฮะชาร์จแบตโทรศัพท์มึงดูหนังโป๊เมามันแบตหมดเลย มีการ ไม่ดีไม่ดีไม่ดีเฮ้ยพี่เบ็ดดีเบ็ดดี
กูวิ่งละ
เอามันเห็นแล้วมันได้ยินแล้ว
อยากได้มีดนะแต่ไม่มี
ของอะไรเยอะแยะเก็บให้ดูให้อะไร
เฮ้ยกูจะเอาขวาน เอาขวานกูไปเลยไอ้เลวเฮ้ยอ้าวแตกด้วยชิบหายแล้ว
เอาชิบหายแล้ว ไอชิบหายแล้วเฮ้ยกล้องวงจรปิดอ่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่ เป็นเหี้ยอะไรเนาะ
ไม่เป็นไม่เป็น
ดีดี
เรียบร้อยเรียบร้อย เมื่อกี้เห็นไหมผมไม่ได้เฟดไปนะ
แม่ง บักมุมมองเอา
เอามากัน
ลดเลยคะแนนลดเบย
เอามา แล้วไง
จ้างเหอะกูไม่ได้สนคะแนน
เอาขวานมา
กูสนความสะใจ
รอ มา
กูหล่อเบยอ่ะกูไม่หัวล้านแล้วอ่ะเฮ้อกูไม่หัวล้านแล้วอ่ะ
ชิบหายแล้วปืนมันอยู่ข้างนอกด้วยเหี้ย
เอาไอสัตว์
มึงมีกระดูกไหมวะเนี่ยเฮ้ย
เขาเซ็กซี่ไง โอ้โอ้ฟินโอ้
โอ้โหดูหน้าดิ
โอ้ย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 เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโอ้โอ้ฟิน
ครับ นี่ครับดาบ ตอนนี้คือชุดเรานะ
Open the door
ปืนมันอยู่เนี่ยปืนมันอยู่เนี่ย
แล้วก็เก็บปืนมาซะเพื่อทำการแดก
แดกอ่ะไอ้ห่า
เฮ้ยตู้นั้นทำห่าอะไรได้วะ
เข้าได้
เขาได้ก็ตะลำปั๊มโซเดียมังคอม
ไอ้เหี้ยกูว่าแม่งอยู่ไหน
มึงก็เข้านี่
ครับ
Hitman แม่ง movement
ตรงนี้ก็จะมี sniper
นี่ไงที่กูบอกอะกด M แม่งเลยเดี๋ยวมึงต้องดูก่อนว่าแม่งมีเหี้ยอะไรบ้างในห้องนี้
control
กระดาษมึงสามารถแดกได้เว้ย
ไม่ใช่ เราก็เอาไอ้อันเนี้ยไป อันเนี้ยคือไอ้ที่มันจะมาโดบ
มามก
ดู
เฮ้ยเป้าเล็ง sniper สวยว่ะ
เท่นะ
Headshot head head
ไม่เอา
ไม่เอาเอาเพื่อ
กูใช้ไอ้นี่เว้ย ไปหามันกัน
มึงเดินหน้าโด่งๆอย่างนี้เลย
ใช่
กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า Rock in My Heart เขาคิดอะไรอยู่แต่สิ่งที่เขาคิด
ย่อมมีเหตุผล หรืออาจมีพลังงานบางอย่าง
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพลังงานวะเฮ้ย <laughs> ม้า
มึงดู
นี่มึง ดูม้าแล้วมึงก็ชักว่าวไปเนี่ยนะ
มึง กินกาแฟ
อ๋อ
แหม่ไอ้นี่นี่
นึกว่ามีอารมณ์กับสัตว์
ตัดไฟอีกรอบเลยสัตว์ มาครับ
แม่งซ่อมเก่งเว้ยมันเคยเป็นช่างไฟมาก่อน แล้วแบบอะไรวะอยู่ดีถูกเรียกไปแบบคนไม่มีใครมาทำงานแบบเฮี้ยนี่ไง มันเลยแบบงานมีงานนี้ไม่ดีไม่ดีเว้ย
สวัสดีนี่เราก็หยิบอันนี้มาเลย
เอาไอ้สัตว์มึงหยิบหน้าได้ นะ
ทำไมอะ
เอ้า แล้วทำไมไม่สงสัยวะ
เนี่ย เราก็รอดมาก็เราเป็นสายมันไงตอนนี้เราแต่งตัวเป็นสายมันอยู่เดี๋ยวมันก็ตามเองอะ อ่ะเรียบร้อย ฉันอะไรนะพาฉันไปหน่อยสิ ตอนนี้มันก็จะเดินมาเห็นไหมดูไฟ
มันก็จะตามตุยตูดเรานะฮะด้วยความเกย์แต่
ใช่ เราต้องรีบนำมันไปครับ
เราต้องรีบนำนะฮะแล้วดักเราก็ต้องเตรียมแผนที่จะเด็ดหัวมันนะฮะเพราะว่าไอ้เหี้ยนั่นเป็นเกย์ฮะถ้ามัน เดี๋ยวมันตุยตูดกูนะฮะ
มึงนี่แม่งเกย์จริงเลย
กูจะฆ่าเกย์กูผิดเหรอฮะกูจะฆ่าเกย์กูเป็นเกย์ที่ไหนวะก็กูจะฆ่าเกย์อะกูผิดอีกแล้วอ่ะกูผิดตลอดเลย
มา มึงไม่ผิดไอ้ก้าวผิด
ก้าวผิดสัตว์
แป๊บหนึ่งนะแม่กูมา
ต้องแลดเข้าไปนะฮะ
โอเครอพี่คิงมามายัง มาดิ มาดิ
นะไปเด
มันอยู่ตรงไหนวะ
มูเมนต์มันหายไปไหนวะเฮ้ยสวัสดีพี่คิง พี่คิงสวัสดีสวัสดี โอ้ยพี่คิวเขาเซ็กซี่ดูท่าเขาดิฮะโอ้โหเขาเซ็กซี่มากเลย
จ้า มา ไป ลากเข้าไปดีกว่า
เขาเซ็กซี่
เฮ้ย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 แย่แล้วแย่แล้วโอ้เกือบเกือบเกือบไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่าเร็ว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 
ลากเข้าไปในห้อง
ลากเลยลาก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 
ผมอยากสงสัยว่ามือเขาทะลุขาได้เลยเนี่ย
ใช่เขาสุดยอดมาก
ยอด เขาไปอยู่กันไปเกย์สองตัว
อ้าว
เข้าไปเลยเกย์สองตัวเข้าไปตัวโอ้
โหทำไมหน้า
อุ้ยกงตูดกงตูด
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
กง
เฮ้ยโคตรอะ เฮ้ยโคตรเลยอะ
<laughs> กงตูด
มาใส่ชุดเดิมของเราดีกว่า
ที
ทำไมในตู้นั้นเขากำลังฟินกันเหลือเกินครับ
เขากำลังโซเดมาคอมมันอยู่
โซเดมาคอมกินตรุบกันอย่างเมามันใช่ไหม มา โอเคมา ไอตำรวจเมื่อกี้มันจะสงสัยเราปะวะ
สงสัยอยู่แล้ว
มันนั่งดูหมาต่อเว้ย
<laughs> ดูมาต่อ
มันนั่งดูหมาต่อเว้ยอ้าวแม่งวิ่งว่ะ
เอา
อ้าวชิบหาย
เอา
อ้าว
เอา
อ้าว
อยู่เขาอยู่นี่ไปนู่น
โอ้โหสุดยอดมากเราไปดีกว่าเราออกดีกว่าครับ ไม่งั้นอยู่ไม่ได้ละ
สวัสดีอ้าวสวัสดี
เอาเดี๋ยวซอฟมันบอกว่านี่เองมาแม่งไล่รอบเลย
ใหญ่
มันงงกันใหญ่ใช่ไหม
สวัสดีสวัสดี อย่าว่าไปแกเล่นเก่งว่ะ ไม่โอ้โหมันไม่อะไรสงสัยเลย
เปล่า mission นี้เป็น mission อะไรที่แม่งผ่านง่ายมากอะ
จริงอ่ะ เราเล่นเองสงสัยเลย
แล้วก็มาตรงนี้
แค่ฆ่าคนต่อหน้าต่อตาแค่นั้นเองอะอะไรวะ
ไอ้นี่ นี่ครับหรือว่าจะมาให้มันตรงนี้ก็ได้แต่นานนะแต่ว่าหรือจะเอายาพิษไปใส่ให้มันกินตรงนั้นก็ได้อ่ะจบไป
ยาพิษ
ไปกันดีกว่าครับ
ใช่เพลงบอลลี่สแลมมาฮะ
ใช่ครับ ทำบุญทำทานให้กับผู้ยากไร้ได้บุญโอ้ยโอ้กาแฟลวกห้ามโอยห่าเอ้ย ว่าไงลมอะไรเหาะนายมาที่บ้านของฉันล่ะทีนี้ ฉันต้องการข้อมูล นั่นแหละสิ่งที่ฉันทำข้อมูลนายต้องการข้อมูลฉันก็ต้องหาข้อมูลในราคาที่เหมาะสมใช่นายพูดถูกต้องในราคาที่เหมาะสม เดี๋ยวผู้หญิงชื่อวิกตอเรียองค์กรตามล่าเธออยู่ฉันอยากรู้ว่าเพราะอะไร เดี๋ยวนะ องค์กรตามล่าเธอมึงจะให้กูเข้าไปตามล่าในองค์กรบ้าปะเนี่ย มึงบ้าไปแล้วล่ะ จะว่าไปอ่ะมันคุ้มค่ากับแกไหมล่ะเรียกราคามาสิ ไอ อุปกรณ์ในกระเป๋า ต่อไปเนี่ยนายก็คอยฟังข่าวในเมืองถ้ามีใครพูดถึงเธอน่ะนายรู้ว่าต้องทำอะไรใช่ไหม ฉันจะโทรหานาย นายทำนะ
สรุปไอ้ทำ